ครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่หมากเตี้ยของเรานะครับ ตอนนี้ หมากเตี้ยเยอะมากนะครับเนี่ยเป็นทุ่งนะครับ บริเวณกว้างใหญ่เลยนะครับ ผม หมากเตี้ยเป็นพืชที่เป็นพืชส่งออกเลยนะครับ ผมติด1 ใน 10เลยนะครับพืชส่งออกเลยนะครับ ผมมี มูลค่าสูงมากเลย นะครับ ช่วง ที่ผ่านมานะครับหมากไปซื้อตามตลาดแพงมากนะครับ โลละ 180 ถึงโลละ 200 แพงมากเลย นะครับ นี่ฮะวันนี้ก็มาดูหมากเตี้ยนะครับ วันนี้เราก็มาดูแลนะครับ เราเพาะ ต้นกล้าหมากเตี้ยนะครับกำลังสวยๆนะครับ วันนี้เรามาถางถอนหญ้านะครับ ซึ่ง ตัวนี้เป็นต้นที่เราหลังจากที่เราลงถุงได้ประมาณ เกือบ2 เดือนนะครับ เกือบ2 เดือนนะครับ ทีเนี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องหญ้านะครับ เราต้องถอนหญ้านะครับ ต้องถอนหลายรอบเลยนะครับ ผมเดือนละ1 ถึง 2 ครั้ง นะครับทำการถอนนะครับ ถอนทุกถุงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ถอนนะครับ มันจะแย่งอาหารนะครับ ฉะนั้นเราต้อง ถอนออกนะครับ ซึ่ง ใครจะมองว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับสำหรับการเพาะหมาก นะครับ เราต้องเอาใจใส่ดูแลนะครับ ต้องถอนหญ้าต้องเพาะต้อง หลายขั้นตอนนะครับ ในการเพาะหมากนะครับ ขนาดตอนนี้ผมปูพลาสติกนะครับ ถ้าเราไม่ปูพลาสติกหญ้าจะเยอะกว่าเดิมครับผมฉะนั้น เนี่ยมีความจำเป็นที่เราต้อง ถอนหญ้านะครับ หญ้ามันเยอะมากนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ถอนนะครับ พอปล่อยให้มันยาวไปมันรกนะครับ เราจะมองไม่เห็นหมากเลย นะครับ ฉะนั้น ต้องถอนนะครับ นี่ครับปลูกหมากเราก็ต้องมีเวลาดูแล นะครับ ถอนนี่แหละครับผม ถอนไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย จากโน่น สุดลูกหูลูกตานะครับ โน่นไปถึงทะลุโน่นนี่ครับ ทะลุโน่นนี่ครับเยอะแยะเลย นะครับ หลายหมื่นต้นเลยนะครับ ถอนไปนะครับ ถอนก็จะครบ ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับ อันนี้ มาดูครับ สำหรับตอนนี้ก็เรียกว่าหางปลาทูนะครับ อันนี้เขาเรียกสายหางปลาทูนะครับ จะมีอันนี้คือ 1 ใบนะครับเนาะ1 ใบ 1 ก้านนะครับ อันนี้ก็คือกำลังแทงยอดเรียกว่าหางปลาทู1 ใบนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ2 ใบนะครับ อันนี้ใบแรกนี่ใบที่2นะครับ ส่วนตัว นี้นะครับ อันนี้เรียก3 ใบนะครับ อันนี้ ใบที่1ใบที่2แล้วก็ใบที่3กำลังแตก นะครับ มันจะมีหลายไซส์ นะครับ นี่ฮะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะแยกเป็นส่วนๆนะครับ หมากเตี้ยนะครับ มีหลายรุ่นเลยนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ที่เห็นเม็ดๆคือที่มันเราปลูกแล้วมันไม่งอกนะครับ เราก็จะทิ้งตรงนี้นะครับที่มันตาย นะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ระหว่างที่เราทำการเพาะนะครับ มันก็จะมีหมากด่างนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะคัดออกนะครับ มันคนละราคา นะครับ มันจะเป็นด่างแบบนี้นะครับ มันจะด่างทั้งผลทั้งต้นเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความพิเศษ นะครับ เป็นความผิดปกติเลยก็ว่าได้นะครับ ที่มันจะเจอแบบนี้นะครับ นี่แหละครับ หญ้าเยอะนะครับ ต้องถอนต้องใช้เวลาในการถอนนะครับ ต้องอยู่กับหญ้าเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ ดูแลไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับผมก็จะปลูกไว้นะครับ เพราะว่าหมากเป็นพืชที่ ความต้องการสูง นะครับ ความต้องการสูงคนแย่งกันซื้อเยอะเลยแถวนี้นะครับ ฉะนั้นก็จะปลูกไว้ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็จะให้ดูเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ